ค่ะ สวัสดีผู้ใช้บริการนะคะสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้จะเป็นคลิปวิดีโอในเรื่องของการใช้โปรแกรม Endnote นะคะ ซึ่งผู้ใช้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของอวิธีการใช้งานโปรแกรม Endnote ได้จากเว็บไซต์ของห้องสมุดนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิบ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะที่หน้านี้ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Endnote การขอรับโปรแกรมนะคะวิธีการทำยังไงนะคะ อันนี้ก็ผู้ใช้สามารถขอรับโปรแกรมได้นะคะ กรอกข้อมูล แล้วก็ระบุว่าใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะคะในส่วนของเนื้อหานะคะผู้ใช้สามารถที่จะโหลดไฟล์เอกสารประกอบการอบรมได้จากลิงก์นี้นะคะซึ่งเนื้อหาก็จะตามลำดับที่อยู่ในสไลด์นะคะ เราจะแบ่งเนื้อหาของคลิปเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อให้สะดวกในการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ เมื่อผู้ใช้ได้รับอีเมลตอบกลับแล้วนะคะ หลังจากลงทะเบียนขอรับโปรแกรม ในอีเมลจะมีลิงก์วิธีการติดตั้ง ซึ่งสามารถทำตามได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็เมื่อติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ตัวโปรแกรม Endnote นะคะ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก ในไดรฟ์ C นะคะ โฟลเดอร์ย่อย Endnote เอ็กซ์ เจ็ด นะคะ ตัวเรียกโปรแกรมจะเป็นตัวไอคอนสีส้ม อี เอ็น นะคะ จะเป็นตัวย่อของ Endnote นะคะ จะเป็นไฟล์ประเภทแอปพลิเคชันนะคะ ในการลงโปรแกรมครั้งแรก เราอาจจะยังไม่มีไอคอนที่ได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ เราจะต้องไปเซตก่อนนะคะ วิธีการเซตก็คืออที่ไดรฟ์นะคะ ให้คลิกขวาที่แอปพลิเคชัน Endnote แล้วก็ถ้าเราต้องการให้แสดงไอคอนเรียกโปรแกรมที่ Start นะคะ ก็เลือก Pin to Start ถ้าเราต้องการให้เรียกใช้งานได้ง่ายๆ ที่ Taskbar นะคะ ก็คือด้านล่าง แล้วก็ เลือก Pin from Taskbar แล้วก็ ถ้าเราต้องการให้มันมี ไอคอน shortcut อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อป นะคะ เราก็ create shortcut ก็ได้นะคะ ครั้งต่อไปเราก็จะเรียกใช้งานได้ง่ายๆ เมื่อเราเปิดเข้ามา ที่เครื่องเรานะคะ หลังจากที่ เราลงโปรแกรมแล้วเมื่อเปิดใช้งานครั้งแรก ที่เครื่องเราจะเจอ หน้าจอ คำถาม นะคะว่าเราจะอัปเกรดเวอร์ชันใหม่หรือเปล่านะคะ ถ้าเราต้องการจะอัปเกรดเวอร์ชันให้มันปัจจุบันมากที่สุดนะคะ เราก็คลิกที่ Download and Install นะคะ EndNote เอ็กซ์ เจ็ด หรือ EndNote สิบเจ็ด นะคะ เมื่อลง ครั้งแรกมันจะเป็นเวอร์ชันต้นๆนะคะ เขาจะ ปรับปรุงนะคะ เพื่อให้รองรับกับ Windows ใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นจุดทศนิยมหลัง เลข สิบเจ็ด นะคะ ก็คลิก Download and Install มันจะใช้เวลา อีกช่วงหนึ่งไม่นานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้โปรแกรมได้ตามปกติ นะคะ แล้วก็ถ้าเราเจอหน้าจอที่ถามว่าจะ connect with endnote dot com หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ ให้คลิก cancel ไปสำหรับกรณีผู้ใช้ที่ไม่ได้มี Account เวอร์ชัน EndNote บนเว็บนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเวอร์ชันคนละตัวกันกับเวอร์ชัน Client ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเราเคยมี Account ที่ ขอ สมัครไว้บน endnote dot com นะคะ เราจะสามารถใช้ Account นั้น เข้าไปใช้งานบนเวอร์ชันบนเว็บ แล้วก็ฝากข้อมูลไว้บนคลาวด์ และเมื่อเรามาใช้งานบน พี ซี Client ที่มี EndNote for Client เราจะสามารถสั่งให้มัน sync ดึงข้อมูลที่เก็บไว้บนคลาวด์นะคะ มาลงที่ Library บน EndNote Client ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีก็คลิก Cancel ไปนะคะ ก็จะสิ้นสุดกระบวนการติดตั้ง สำหรับการใช้งานโปรแกรม EndNote นะคะ